แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนซอยเทียนทะเล 24
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องบ้านที่ดินคอนโด สวยๆราคาถูกนะคะ พามาชมที่ดินแปลงขนาด 310 ตารางวานะคะ อยู่ที่เทียนทะเล 24 เข้ามาจากถนนประมาณโลครึ่งนะคะ เข้ามาก็จะประมาณโลครึ่งจะมาเจอที่ดินแปลงหนึ่งซึ่งมีขนาด 310 ตารางวานะคะ มีหน้ากว้าง 40 เมตร ความลึกก็ 29 เมตร เป็นที่ดินที่อยู่บนผังสีเขียว เป็นที่ดินที่ถือว่าหน้ากว้าง เหมาะที่จะมาพัฒนา